สวัสดีครับผม วันนี้ RunningMan จะพาสหายไปรู้จักกับ เจ้า แมลงสาบดูเบียนะฮะ เจ้าแมลงสาบดูเบียจริงๆเขามีชื่อ ที่อยู่ที่อยู่ที่บ้านเขาครับ เขาเรียกว่า ดูเบียโรสนะครับ ดูเบียโรส แมลงสาบดูเบียเป็นแมลงสาบชนิดหนึ่งที่ จัดกลุ่มอยู่ในแมลงสาบขนาดใหญ่นะฮะ ขนาดของเขาจะยาวประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตร มีการแยกเพศอย่างชัดเจนนะครับผม เมื่อโตเต็มวัยนะครับ สามารถสังเกตได้ง่ายๆโดยเพศผู้ ที่โตเต็มวัยจะมีปีก ในขณะที่เพศเมียไม่มีปีกนะครับ มีเพียงโคนของปีกเล็กๆออยู่ตรงด้านหลังของเจ้าแมลงสาบ เจ้าแมลงสาบดูเบียนี่ พบได้ทั้งในอเมริกากลางและอเมริกาใต้นะครับ นิยมนำมาเป็นอาหารสัตว์จำพวกสัตว์กินแมลง เนื่องจากมีคุณค่าทางอาหารสูงและเป็นเหยื่อที่เก็บรักษาและดูแลง่ายนะครับ ส่วนใหญ่เจ้าแมลงสาบดูเบียนะฮะ จะ นำมาให้พวก เอ็กโซติกนะครับ เป็นพวกกิ้งก่า พวก ชูก้า พวก ทุกอย่างที่กินแมลงครับ จริงๆคุณค่าทางอาหารเขาเยอะกว่าสดิ้งเยอะมากนะครับ โปรตีนของเจ้าสดิ้ง ที่ผมดูมานะครับในชาร์ตมีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าดูเบียมีประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วัดแบบ ตัวต่อตัวนะฮะ ตัวต่อตัวที่ที่ไซส์เท่ากันนะครับ เอ่อ เจ้าแมลงสาบดูเบียนะฮะ ไซส์เขานี่จะ คือถ้าเรา เอามาเปรียบเทียบกับแมลงสาบบ้านเราก็คือ มันคือแมลงสาบยักษ์ แมลงสาบตัวผู้นี่คือ จะเหมือน แมลงสาบบ้านเรามากมากๆเลย แต่จุด ที่แตกต่างของเขาคือเขาไม่บิน เขาบินไม่ได้ เขาไต่พวก กล่องอะคริลิกหรือแก้วอะไรพวกนี้ไม่ได้ ใช่ แล้วเขาจะนิ่งมาก นิ่งกว่าแมลงสาบบ้านเราเยอะมาก ไม่มีกลิ่น ที่อยู่อาศัยของเขานะครับ เวลาเราจะนำมาเลี้ยงหรือเอามาเพาะพันธุ์เพื่อที่จะให้สัตว์ของเรากินนะครับ เราควรจะมีรังไข่ รังไข่ที่เป็นรังไข่กระดาษนะครับ เหมือนที่เอาไว้ใส่สดิ้ง เพื่อที่จะให้เขาหลบซ่อน แล้วก็ปล่อยเขารวมกันลงไปเลยครับ ทั้งตัวผู้และตัวเมีย รวมอยู่ในที่เดียวกัน เดี๋ยวเขาก็จะผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ของเขาออกมาเองเรื่อยๆ แต่จะช้ากว่าพวกสดิ้งในระดับหนึ่งนะครับ แต่จริงๆคือถ้าถ้าเราเลี้ยงไม่เยอะ เลี้ยงกิ้งก่าแค่ตัวสองตัว เราเอามาทำเก็บไว้สักเดือนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีดูเบียใช้ไปอีกหลายเดือนเลยครับ เราก็จะไม่ต้องไปซื้อสดิ้ง ไม่ต้องไปซื้อหนอน แล้วก็คุณค่าทางอาหารก็เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปแนบให้ดูนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ ตัวไหนเป็นตัวเมีย มันจะมีลักษณะแตกต่างอย่างสิ้นเชิง แต่สายกลัวแมลงสาบก็ผมว่าก็ขยะแขยงอยู่นิดนึง แต่ถ้าได้ลองสัมผัสนะครับ ผม ผมคิดว่าอาจจะลบความกลัวแมลงสาบดูเบียไป แต่ไม่ได้ลบความกลัวของแมลงสาบบ้านเราออกไปได้นะฮะ จริงๆถ้าถามว่าหลุดออกไปหรือแบบมีคนเอาไปปล่อยอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์หรือไม่นะฮะ ผมว่าไม่มีโอกาสนะครับ เพราะว่าออกไปจากที่เลี้ยงไม่เกิน สิบ นาทีก็โดนนกโดนสัตว์ที่ใหญ่กว่าที่เป็นผู้ล่ากินเขาแล้วแหละครับ เพราะว่าหนึ่งเขาบินไม่ได้เหมือนที่บอก แล้วก็สองเขาไม่ได้เร็วเหมือนแมลงสาบบ้านของเรา ตัวเขาจะไม่มีกลิ่นนะครับ ตัวเขาจะสะอาด จริงๆในความสะอาดของเขาคืออาจจะเกิดจากเราเลี้ยงในที่สะอาด และก็อาหารที่ให้กินเป็นอาหารที่สะอาด เขาก็เลยไม่มีแบคทีเรียอยู่ที่ร่างกายเขาทำให้ตัวเขาไม่มีกลิ่น อาจจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่รูปที่อยู่อุปกรณ์ที่เอาไว้เลี้ยงอะไรเงี้ยครับ ใส่ไว้ให้ในในในคลิปนะฮะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งไอตัวถ้วยน้ำของแมลงสาบดูเบียครับ เราควรจะใส่เป็นฟองน้ำหรือเป็นสำลีไว้นะฮะ เพราะว่าไม่งั้นตอนที่เขาลงไปทานน้ำครับ ตัวแมลงสาบจะจมน้ำแล้วก็ตายนะฮะ อาหารของเขาจริงๆง่ายมาก กินผักผลไม้ อาหารหมา อาหารแมว อาหารปลาลำ อาหารหมูได้ทุกอย่าง คือเขากินได้ทุกอย่างเลยครับ เป็นตัวย่อยอาหารตัวหนึ่ง คล้ายๆไอโซพอดแต่ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ได้ดีขนาดนั้น แต่ถ้าเราใส่พวกผักผลไม้ลงไปครับ ข้อเสียคือมันจะทำให้ที่เลี้ยงชื้นและอาจจะเกิดเชื้อรา ได้ จริงๆอาหารที่ควรคือเป็นอาหารแห้งๆครับ เป็นอาหารหมาอาหารแมวลำอะไรพวกนี้จะดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะแนบคลิปแนบ พวกรูปภาพต่างๆไว้ในคลิปให้ สหายดูกันนะฮะ จริงๆเป็นอาหารทางเลือกที่ดีมาก เขาบอกกันไว้ว่าถ้า เราแบบไม่มีโปรตีน โปรตีนบนโลกหมดแล้วจริงๆครับ ดูเบียเป็นอาหารทางเลือกที่มาเป็นอันดับต้นๆนะครับ มันจะคล้ายพวก หนอนทอดแมลงทอดอะไรเงี้ยครับ แต่ คุณค่าทางอาหารเขาเยอะมาก เยอะกว่าพวกนั้นเยอะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง RunningMan ด้วยนะครับ เดี๋ยวอยาก ดูตัวไหน อยากรู้เกี่ยวกับสัตว์ตัวไหน อยากรู้เกี่ยวกับ Exotic พันธุ์อะไร พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ถ้าผมมีโอกาส แล้วผมหาสัตว์ได้ ผมจะมาทำคลิปให้ดูนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็นั่งดูจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ